ครับ อุ๋งอิง sound check ฝากออกมาด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เออเลิศ
เอาพ่อยุทธไปไหน พ่อยุทธ
พอยุทธอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราขึ้นมา เดี๋ยวจะประกาศหาเรา
เด็กตาดำดำก็ทุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแค่พุทธม.3ยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก็บขาดแค่มี ขอเพียงได้อยู่ในวง ขอเบาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้า มันดานถ้าฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นฮักอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเดือนนี้ FC นำเขา กับลุงปังลุงป้า เอาไปใส่เชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลัง ห้าง
ชัดเจนดีบ่ครับพี่น้องครับชัดเจนดีบ่ครับชัดเจนกด222ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องครับ คันกด2นะครับพี่น้องครับคันชัดนะครับคันชัดเจน อย่าดึงนะแม่เด้อจับซื่อๆเด้อ ชัดเจนดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาม่วนมาเชียร์นำกันครับพี่น้องครับอยู่ที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์นะครับพี่น้องครับ คนหลายแล้วพี่น้องคนหลายแล้ว ออกมา sound check นะครับพี่น้องครับเนื่องจากเวทีเฮา ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผมวันนี้ราช้าเมื่อเช้านะครับผมติดภารกิจ ติดอยู่หน้างานนะครับผมติด มันเละนะครับหน้างานมันเละเลยด้วยความล่าช้าของเวทีนะครับผม22มาเพื่อเป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง วันนี้มาพบปะกับ FC ครับอยู่ข้างหน้าเวทีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
หนาวหาแม่มั้ง
เวลา อ้ายเพิ่นลาครับพี่น้องครับลาไปธุระส่วนตัว เนาะ ให้บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ให้ ความรู้สึกมากมายนะครับพี่น้องครับ กำลังใจแอดมินน้องขอบคุณครับขอบคุณ
ขออีกจะเพลงนะครับเต๋า ขออีกเพลงหนึ่งนะ ฮะ เอาลงมาหรือเปล่า
นะครับพี่น้องครับเอา ขึ้นมา sound check เฉยๆนะครับผมวันนี้ เนื่องด้วยนะครับพี่น้องครับเวลาเนาะครับเนาะแล้วก็ ด้วยแบบว่า <coughs> หลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
เดียวอาจารย์ดนตรีแกลงหมดแล้ว คนมาถาเปิดงานนี้ต้องค่ะ
ออกมาเล่นหนาเวทีบ่ นี่ยังไงใกล้ไปจักทุ่มละ
โอ้ขอได้สิลง
สองทุ่มสี่สิบบ่
มันไม่ดีมันไม่เศร้า
ไม่เป็นไร
ตัวเดียวกัน
สวัสดีครับพี่หยก
อุ๊ย
ฝากช่องได้นะฝากช่องได้นะ
อุ๊ยฝากช่องได้เหรออุ๊ยขออนุญาตฝากช่อง
ได้อ่ะ ครับผมอ่ะ
ทางยูทูบนะคะเฮ็ดยูทูบนะคะชื่อว่าหยกประภาดาลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะอุ๊ยขอบคุณนะคะ
ฝากน้ำพี่น้องครับฝากน้ำครับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฝากพี่น้องน้ำครับ ด้านซอยกันครับพี่น้องครับ ครับพ่อต้น เอาก็สิเดี๋ยวขออนุญาตไปไล่ทางไหนพี่น้องในเบิ้งนะครับผมให้เวลาส่วนตัวเพิ่นกินข้าวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งทางหน้ากันแล้วกันเนาะไปนำบ่พอ มา อันนี้ไป เอาแม่บี โอ้ย คุยลุยแต่ว่าแม่
ทาแป้งมา
โอ้ท่าแป้งมา ครับพี่น้องครับเดี๋ยวงอหน่อยสิพาไปเบิ้งนะครับเพื่อ ขันขึ้นไล่ข้าวเดียวมันก็สิข้าวเดียวอีหลีเนาะครับเนาะจังว่า เดี๋ยวผมไปไล่ท่าไหนพี่น้องได้เบิ้งครับ ไปหาพ่อเฒ่า ทางไหนเนาะ โอ้ยตายครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ครับผมโอ้พี่น้องมาหลาย ประธานผู้เปิดงานนะครับ หลายแล้วครับพี่น้องครับหลายแล้วนะบรรยากาศ มาหลายครับพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดครับเพื่อ พี่น้องจะเห็นบรรยากาศเนาะครับเนาะเอามาหน่อยจะมาไล่เบิ้งนะครับเนาะ เขามาพูดคุยกันครับพี่น้องครับ มาเบิ้งบรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้องครับอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากก็ได้กดแชร์น้ำครับพี่น้องครับ พี่น้องมาหลายครับมื้อนี้ อัญญะอัญญะครับผมมื้อนี้โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เสียงวิธีการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้านรูปพระทานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อเจ้าวาดคณะสงฆ์ทุกรูป พระเถรานุเถระ กราบสวัสดีครับพี่น้องทางอำเภอเบญจรักษ์นะครับวันนี้ ต้องขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ครับส่วนราชการศูนย์ราชการของที่ว่าการอำเภอเบญจรักษ์นะครับขอบคุณไปยังท่านในอำเภอ ขอบคุณไปยังหัวหน้าส่วนทุกๆท่าน ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับสรรสร้างงานนี้ให้เกิดขึ้น วันนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาว อำเภอเบญจรักษ์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็คงจะมอบให้กับทางพิธีกรพิธีการ ได้นำเรียนรายละเอียดต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบนะครับซึ่งตอนนี้ ท่านได้เดินทางมาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรพิธีการบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ครับในโอกาสที่
ครับผม
นะครับท่านพระครูปิยธรรมวิสุทธิ์นะครับ
นี่แม่มาจากไกลบ่เนี่ย
เจ้าอาวาสวัดป่าเบญจลักษ์นะครับ ท่านมีอายุวัฒนมงคลนะครับ
บ่ไกลเนาะแม่เนาะ
38 พรรษานะครับในโอกาสอันมงคลนี้ครับ ทาง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้มีโอกาสมารับใช้ พี่น้องชาวอำเภอเบญจลักษ์ก็ชาวอำเภอใกล้เคียง ตลอดทั้งพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่วันนี้มาเป็นเกียรติในงาน อายุวัฒนมงคลของท่านพระครูปิยธรรมพิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดป่าเบญจลักษ์ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญท่านปลัดขวัญชัยปิยวงศ์ขอเรียนเชิญท่านบนเวทีครับ
เมื่อวานต้มหลายครับเลยบ่ได้ใส่ครับรองเท้าครับ
ปลัดอำเภอเบญจลักษ์ของเรานะครับ
ขอตัวขออภัยพี่น้องครับ ท่านใดที่ นะครับ ผู้สาวหลายครับ
แล้วก็ท่าน กำนันในพื้นที่นะครับตำบลเสียวท่านกำนัน อดิศักดิ์วงศ์ประเทศครับ
สุดยอดครับหน้าเวทีก็อ่างแน่นแล้วนะครับตอนนี้
เรียนเชิญครับ
คุณแม่
เรียนเชิญ ท่านกำนันตำบล หนองหางครับขอเรียนเชิญครับ ท่านสมพงษ์อนันต์ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับตอนนี้ท่านกำนันตำบลท่าเคราะห์ท่านสายันเทียรักษา แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ นะครับท่านผู้ช่วยขอเรียนเชิญท่านบนเวทีครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้มีอะไรให้ดูไหมมีครับผมมีทุกวันครับ แต่ว่า
ครับผมเรียนเชิญท่านผู้นำฝ่ายปกครองท้องที่นะครับ ที่เดินทางมา
แจ้งพี่น้องไว้ก่อนนะครับผมว่าถ้าเพลงไหนลิขสิทธิ์เรา
ร่วมเป็นเกียรติใน พิธีเปิดในวันนี้นะครับ
นะครับถ้าเพลงไหนลิขสิทธิ์นะครับ
เราจะใช้
เราก็จะปิดเสียงนะครับผม
เวลาให้ กระชับที่สุดนะครับ
บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้
เพื่อให้เป็นการเสียเวลาของ
บอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับ บอกพี่น้อง นะครับเดี๋ยว
พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ
ก็จะ ว่าหมู่ผมปิดนั่นปิดนี่อีกนะครับ
น้องครับน้อง ขอเรียนเชิญครับทุกท่านครับ
โอ้มาหลายครับพี่น้องครับทีมงานทางผู้จัด
ครับเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยท่านกำนันนะครับ เรียนเชิญครับ ให้เป็นแถวเดียวเลยใช่ไหมครับผมครับ ครับ ครับในช่วงนี้นะครับเพื่อ ให้การดำเนินงานนะครับของ งานอายุวัฒนมงคลนะครับ ครบรอบ 38 พรรษาของท่านพระครู ปิยธรรมพิสุทธิ์นะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเบญจลักษ์นะครับ ครบรอบ 38 พรรษาวันนี้ ทางงานนะครับได้รับเกียรติจาก ท่านปลัดขวัญชัยปิยวงศ์นะครับปลัดอำเภอเบญจลักษ์นะครับท่านได้เดินทางให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านได้ กล่าวเปิด งานในค่ำคืนนี้
เรียนท่านกำนันตำบลหนองหางท่านกำนันตำบลเสียว
ได้ยินเสียงมาเนาะครับพี่น้องมี
ท่าน ตำบลท่าค้อ
ทีมงานโทรมา
ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์
ที่มาหาไปไหนผมก็ตอบแทนไม่ได้นะครับผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
นะครับ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ
เนาะครับเนาะ
ชาวตำบลเสียวแล้วก็ตำบลข้างเคียงที่น่ารักทุกท่านนะครับกับผมขวัญใจปีวงศ์นะครับปลัดอำเภอนะครับ
บัตรได้ป่ะครับผมบัตรหน้างาน 120 บาทครับพี่น้องครับ
วันนี้มา เป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอท่านธนเดชภาลักษณ์
อ๋อขออนุญาตนะครับพี่น้องครับเจ้าภาพมาเซ็นสัญญาหลังหันนะครับพี่น้อง
นะครับ ได้มากล่าวเปิดงาน นะครับ กิจกรรมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับ
ไอ้ฝากถือจังหวัดเนี่ย
นานๆทีนะครับ
ไล่สด
ที่ว่าการอำเภอจะมี มหกรรมคอนเสิร์ตหรือการแสดงขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ2-3 ปีก็ไม่ค่อยได้จัดนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่ก็จะจัดที่วัดบ้านเสียวนะครับเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้นอกจากเราจะได้มานะครับ เพื่อเชิญขอความสนุกในเรื่องของ มหรสพเนาะหมอลำไปแล้วนะครับ ก็จะถือว่า
คุณแหลมเหรอ
ก็ได้ไปให้บุญ
ใช่หรอ
นะครับให้กับทางวัดป่าบ้านเสียวของเรา
แหนทำไมไม่เอาโทรศัพท์ไปถ่าย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเนี่ย ถ้าลงไหลอยู่ดิ
สวัสดีครับ ลงเลย ก็ได้ โอ้ดูเงาะดู
เอาพี่น้องครับเจ้าภาพมาเซ็นสัญญาแล้วนะครับขออนุญาตลงไหลแล้วก็ให้พี่น้องขออนุญาตไปเบิ่งคลิปเอาเนาะครับเนาะขอบคุณทุกท่านใจครับพอกันช่วงคอนเสิร์ตครับ
นะครับมีท่านกำนัน
พอกันช่วงคอนเสิร์ตเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับที่ก็จะมีสัญญา ท่านสสก็ดี นะครับก็ดีทางตำรวจก็ดีนะครับทางโดยทีมร้าน